อย่าอวย อย่าอวยเกินไปยายจ๋าสำหรับเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอาแท้ๆเด้อ ยายจ๋าพูดเลย ยายจ๋าบ่ได้อวย แต่ยายจ๋าพูดกับสภาพความเป็นจริงที่เห็น ตั้งแต่ 6-7 เดือนมานี่ และย้อนไปถึง 9 ปีที่ผ่านมานะ รวมหมดเลย ตั้งแต่รู้จักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คนเราอ่ะบางคำพูดบางเรื่องราว มันไม่ได้ถูกใจเราทุกอย่าง แต่เราอะติดตามเขาด้วยการพัฒนา ไม่ได้หวังให้เขามาทำให้เราถูกใจ แต่การกระทำที่เขามีแต่กับทุกๆคนที่เข้ามาร่วมทีมกับเขาเหมือนดราม่าเรื่องเพลงมาแลกคูใครเสียงดีใครเสียงเด่นกว่า มันก็แล้วแต่ชอบ เอาตรงๆสำหรับยายจ๋าไม่ได้เปรียบเทียบ เพราะคำหนึ่งนะคะทุกคนมีหน้าที่หาเงินทำงาน ถ้าไม่ผิดสิทธิหรือว่าลิขสิทธิ์ของใครก็สู้กันไป อันนี้คือปัจจัยเราพูดจากความเป็นจริงที่เห็นไม่ได้อวย เอาความเป็นจริงภาพความเป็นจริงทุกคนเดินเข้ามา มีแต่เจริญรุ่งเรือง และก็มีแต่ผู้ใหญ่ใจดีเข้าสนับสนุนภายใน 7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็งานเขามีตลอดผลักดันให้ลูกน้องเดินงานเองให้ลูกๆโตเกียวมีงานโดยที่เดินสายเองนั่นคือความภูมิใจและความหวังที่เขาพยายามผลักดันให้ทุกคนมีงานนะไม่ว่าร้องเพลงแสดงเนาะแล้วยังขายของออนไลน์นะทำเพจเพื่อได้เงินอีกทุกๆช่องทางของทุกๆคนที่อยู่ในภายใต้คำว่าโตเกียวของเขานะฮะนี่ต่างหากคือสิ่งที่ยายจ๋าดูนะสนุกสนานความสุขทุกๆก้าวทุกๆสเต็ปเป็นธุรกิจ การลุกขึ้นมาแต่งตัวสวยโอ้ยออกตัวนู่นนี่นั่นอันนั้นคอมเมนต์ในมุมมองของคุณแต่มุมมองของยายจ๋าที่เฝ้ามองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด็กคนนี้เพิ่งอายุ27 ปี24 ปีเนี่ยนะฮะในความภาคภูมิใจในการกระทำของเขาและสิ่งที่เขานำเสนอผลักดันทุกคนเนาะถ้าทุกคนดิ้นรนที่จะอยู่กับเขาสังเกตสิถามจริงคนไหนดราม่าหนักกำลังกระฉูดอ่ะช่วงนี้ก็จะมีหลายคนทุกคนเจอหมดแต่อย่าลืมว่าลูกไก่ทุกท่านมากับพ่อไก่พ่อไก่ที่เป็นตัวนะบอกเลยนะเป็นผู้นำดราม่าเข้ามาดังปังแต่หนึ่งปัจจัยสำคัญที่เราเห็นก็คือเขาเคลียร์ได้กับทุกเรื่องราวคนคอมเมนต์น่ะเดือดเฉียดไปใส่เขา นะ สุดท้ายคิดว่าจะทำให้เขาล่มจม เพจอวตารทั้งหลายนะคะแต่กลับกลายเป็นโปรโมชั่นเนาะโฆษณา ให้เขาไปยิ่งยิ่งขึ้นทำไมล่ะทำไมล่ะคำพูดหนึ่งที่ผู้ใหญ่บ้านพูดเสมอว่า ปล่อยเรามีหน้าที่ทำงานหน้าที่พัฒนาตัวเอง ทำปะ เรื่องหลังบ้านหรือเรื่องที่ไม่ดีเดี๋ยวบอสเคลียร์เอง และเขาก็เคลียร์ให้ทุกคนได้สบายใจ แตกต่างที่ว่าจะทำแต่ไม่ทำ เด้พี่น้องคิดดูให้ดี นะถ้าอยู่ด้วยจริงๆเห็นแตกต่างกันมาก